สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่นะครับของวันที่ สิบห้านะครับสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับตีสามห้านาทีนะครับใช่ไหม ตีสี่สี่แล้วยัง ตีสี่ยัง ยังตีสามห้านาทีอยู่เนาะใครทราบก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับเออ บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นตีสี่เพราะมันเข้าฤดูกาลใหม่แล้วประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับหลุดนะแต้มเดียวเอง หยิบผิดจับผิด ก็คือไม่แม่นนะประมาณนี้นะครับขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ได้คืนเอาคืนนะครับประมาณนี้นะครับเรามาชมกันเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับตีสี่ตีสามห้านาทีนะครับประมาณนี้นะครับเด่นสี่ห้าหกนะครับเน้นที่สี่กับห้านะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่สองสองสี่สี่สามสามสี่นะครับส่วนชุดวินสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เรียงกันมาเลยนะครับ มาชมใกล้ๆกันหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ ชมใกล้ๆนะ สี่นะครับ เน้นที่ห้านะครับกับสี่นะ เอาเอาเลขคี่ไว้ก่อนห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสามนะครับ สี่เจ็ดสี่เก้า สี่สามนะครับเด่นนะ ส่วนตัวรองก็คงจะเป็นอขอเลือกที่ห้าแปด สี่ศูนย์อ่าตามนี้นะครับ ส่วนใครจะรูดก็รูดที่ห้าเป็นหลักนะครับ รองสี่นะครับใครชอบหกก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตัววินก็ตามนี้นะครับวินนะนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอาทุกตัวนะครับไปเทียบดูนะถ้ามัน โมโหหงุดหงิดหรืออะไรก็ละทิ้งนะครับไปที่อื่นก่อนนะอ่าขายนั้นนะครับ อย่าใช้อารมณ์อย่าอะไรนะครับใจเย็นๆนะ โชคมันจะมาตอนที่เราใจเย็นๆนิ่งๆนี่แหละถ้าเวลาโมโหเนี่ยมันมันไม่มาหรอกทั้งเงินทั้งทองทั้งสิ่งดีๆแหละมันจะมาหาเราหมดเวลาเราอารมณ์ดีนะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน ร่ำร่ำรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จน มันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ